ลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์หนูชื่อนินาวาจิและป
อืม
Hawa.
.2/3 เลขที่ 24 จะมาฟังลูกหมู3ตัว ข้าหนึ่งนามาแล้ว มีลูกหมู3ตัว
อืม
แม่ให้สร้างบ้าน
อืม
เป็นอะไรก็ได้
อืม
ลูกหมูตัวที่หนึ่ง
อืม
สร้างบ้านกับไม่รู้ ลูกหมูตัวที่หนึ่ง สร้างบ้านกับ
Berapa muka ni?
บาซา ลูกหมูตัวที่สอง สร้างบ้านกับไม้ ลูกหมูตัวที่สาม สร้างบ้านกับหิน หมาป่าก็ไปเดินไปลูกหมู3ตัว ไปลูกหมู1ตัวก่อน ลูกหมูมี1ตัว หมาป่าก็ เป่า เป่าเป็น2รอบ ก็ลงลูกหมูตัวที่หนึ่งก็ไปบ้านที่สองก็ที่สองทำบ้านกับไม้ จับไม้ ลูกหมูตัวที่สองสร้างบ้านกับไม้ลูกหมูตัวที่หนึ่งไปบ้านกับที่สอง แล้วก็หมาป่าก็มาดึกดึกดึกก็เสร็จแล้วหมาป่ามา ยอแล้วก็ ไป ลง one two three ยังไม่ได้อีก ได้แล้วลูกหมูตัวที่สองไปเดินบ้านสามหมูตัวที่สาม ลูกหมูตัวที่สามก็ปิดประตู ล็อกประตูฟุ้ง ลูกหมูตัวที่สามบอกว่า บ้านฉันแข็งแรงหรอก หมาป่าเข้าไม่ได้หรอก หมาป่าก็มาลูกหมูตัวที่สามตัวที่สาม ลูกหมูตัวที่สาม แล้วก็หมาป่าก็มาบุบ
เวลีบีบะ
หมาป่าก็ปลุก ยังไม่ได้อีกเป่า ยังไม่ได้อีกสองรอบ ยังไม่ได้อีก สามรอบไม่ได้อีก
น้าปูด้านล่ะ
ยังไม่ได้อีก ยังไม่ได้อีกเลย แล้วก็ หมาป่าก็ แล้วก็หมาป่าก็
ตาปูบาปู
บุกี้ ยังไม่ได้หมาป่าก็ อีกรอบหนึ่งหมาป่าทำอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เสร็จ
แล้ว
หมาป่าบอกว่าจะทำไงดีนะ อ๋อ รู้แล้ว หมาป่าก็ดูตรงนู้น มีแต่นี่อะไรนะ
มีอปี
ไฟแล้วก็หมาป่าก็บิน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 เสร็จแล้วแล้วก็หมาป่าก็ลงปุ้ม แล้วก็เสร็จแล้วหมาป่าก็ลงลูกหมู3ตัว แล้วก็ใส่น้ำร้อนตรงนี้ก็หมาป่าก็เริ่มตุง แล้วก็หมาป่าก็ตาย หมาป่าก็ตายเสร็จแล้ว แล้วก็พวกลูกหมู ทั้งหมดนั้นก็สร้างบ้านทุกอย่าง นี้สอนให้รู้ว่านิทานลูกหมู3ตัว อย่า ทำบ้านไม้กับ บาซา <laughs> เสร็จแล้ว ทำเด็กสนุกสนุกนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย